เอาละครับ ตอนนี้โดนครับ ตัวนี้โดนครับ โอ้โห เข้าป่าครับ โอ้โห มีไซส์นะครับตัวนี้ หลายตัวไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่นะครับ เอาไงครับทีนี้ สงสัยต้องลงนะครับ เนี่ยปลายังอยู่ครับ โอ้โห ต้องลงครับ ได้เลยครับ ตี โอ้โห ไซส์เบ้อเร่อเลยครับ กัดแล้วนะครับ ไปละ ไปละ ติดครับ แต้มแรกรอไม่นานครับ นี่ กัดแล้วนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า อุ้ยคายนะครับ โอ้โหเสียดายเลย ปลามันหลบอยู่ในป่านะครับ มันน่าจะโดนมาเยอะแล้วล่ะปลา เขี้ยวมากครับ พออะไรที่มันตึงหน่อยนึงก็ นั่น กัดละ เห็นว่า โอ้โหความเขี้ยวของปลานะครับ พอมันรู้สึกว่า มีอะไร ผิดปกติ ไม่คายเฉยๆนึงโดดหนีเลยนะครับ โอ้โห เสียดายนะครับเนี่ย ใส่เบ็ดไปแล้วไม่ยอมเก็บนะครับ หนึ่งชีวิต ให้มันคุ้มค่าหน่อยก็ไม่ได้ ใส่ทิ้งใส่ขว้างอย่างนี้จริงๆก็ไม่น่าจะใส่นะครับ กัดครับ ไปละไปละ อยู่ครับ กัดเต็มคอครับนี่ อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ รถอยู่นู่น โอ้โห เมื่อกี้เห็น มันวิ่งตามมานะครับผม ตียัดป่าแล้วลากเข้า ตะลิ่งหน่อยหนึ่งนะครับ เรียบร้อย อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ กัดนะครับ ไม่โดนนะครับ เฮ้ยโดน ฟองขึ้นเลยนะครับ อยู่ครับ โอ้โห กลืนเลยนะครับเนี่ย อุ้ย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  เกือบไม่ได้แล้วประธานครับผม แต้มที่3ก็ตามมาครับผม โอ้โห แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ ไม่มีอะไรมาใส่นะครับ ตอนนี้ไซส์มันงามครับ กัดแล้วครับ กัดต่อหน้าต่อตา ยังอยู่นะครับยังอยู่ วัดเลยอุ้ย เอา ปล่อยเฉยเลยนะครับ โอ้โห กัดใหญ่เลยนะครับ โอ้โห ไปละไปละ ผมละ โอ้โหไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ มีไซส์โลครับ โอ้โห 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 เดี๋ยวแปะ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  แปะก่อนแปะแปะ มีไซส์โลครับตัวนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว อย่า แม่ ติดอะไรของมัน โอ้โห มาแล้วครับ โอ้โห ว่าแล้วครับ มันนอน รอ ฮุบเหยื่ออยู่ ริมตลิ่งครับ เดี๋ยว โอ้โหลุ้น อีกนิดเดียวจะหลุดแล้วเนี่ย ขออนุญาตนะครับถ้ามุมภาพมันไม่ได้นะครับ กุ๊บ เอาละครับ โอ้โห มาแล้ว แต้มใหญ่ พี่บิ๊กครับโอ้ ดูจากเบ็ดนะครับ ดูจากกำปั้นของนะครับ โอ้ ไตรโลมาแล้ว แต้มแรกของ ปลายปีนะครับ โอ้โห นี่ เหยื่อนะครับ กบยาง เกนเอ็กนะครับผม ถ้าอมแล้วไม่มีสิทธิ์ขายนะครับ ไม่โลก็เกือบโลครับตัวนี้ ติดตรง ผนังปากนิดเดียวนะครับ นี่ โอ้โห ใหญ่ๆเท่าแขนเลยนะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับ หาแต้มกันต่อครับ โอ้โห นี่ครับ1 โลพอดีเป๊ะเลยนะครับ โอ้โห โอ้เรียบร้อย แต้มเดียวนี่เกือบเต็มกระชังนะครับเนี่ย นี่อีก2 แต้ม เดี๋ยวขังไว้ก่อนครับ กัดนะครับ ติดนะครับ โอ้โห ตัวแค่นี้ก็ติดนะครับ กัดครับกัด ปลาเล็กมันอยู่ใน ท่อนะครับ นี่ไปละ นี่ <laughs> โดนครับ บอกแล้วครับเหยื่อนี้อมแล้วขายยาก อีก1 แต้มครับ กัดนะครับ โอ้โหกัดเต็มคำนะครับ นี่ติดครับโอ้โห ปลาหลุดไปแล้ว โอ้โห กัดครับกัด ไปแล้วนะ โดนแล้วครับ นี่ อีกหนึ่งแต้ม ตียัดออกจากป่ามานะครับผม อมแล้วคายไม่ได้นะครับ กัดเต็มเต็มครับรอบนี้ ไม่โดนอีกเหมือนเดิมนะครับ ไม่โดนได้ไงครับเนี่ย เต็มคอครับ อุ๊ยเอา อะไรอ่ะ มันหลุดตรงนี้เฉยเลยนะครับ กลับบ้านมาแล้วก็ลืมเอากระชังมาด้วยครับมันไม่หมานเพราะว่า ลืมกระชังหรือเปล่า ทีนี้ใช้เหยื่อตัวใหม่นะครับ <coughs> ตัวที่อมไม่มีหลุดนี่ พักมันก่อนครับเดี๋ยวค่อยเอาลง เอาละครับ กัดที่แรกไม่โดนนะครับ ไปละ เต็มคอหลุดอีกไหม หลุดอีกไหม หลุดอีกไหมโอ้โหไซส์งามเลยครับตัวนี้ โอ้โหนี่ โอ้โห เย็นๆนะครับ มีตัวนี้เป็นโดนนะครับผม โอเคครับเก็บปลาก่อนครับ นั่น กัดอีกแล้วครับ ติดครับ มาอีกแล้ว มา ทีเด็ดครับทีเด็ด <coughs> ถึงเวลามัน จะกัดมันก็กัดนะครับผม อีกหนึ่งแต้มเก็บครับ ดูกระชังปลาผม <laughs> กัดแล้วกัดแล้วไปแล้วนะครับ โอ้ปล่อยไปแล้วมั้ง นั่นไง กัดปุ๊บมุดปั๊บเลยนะครับ มันต้องมีพลาดสักตัวนะครับ นั่นไงนั่นไง นั่นไง โอ้โห ปล่อยไปแล้วมั้งเนี่ย ยังอยู่นะครับโอ้โห เกือบครับเกือบโดนหน้าตัวเองซะแล้ว ตียัดป่าผักบุ้งครับ นั่นไง นั่นไง นี่ละ โอ้โห ติดป่าผักบุ้งอีก ปลาก็ติดนะครับน่ะ เอ้า โอ้โห นี่ โอ้โห ไซส์มินิ ไอ้แหวนนี่ โหดจัดนะครับผม เจอเหยื่อนี่ไม่ได้เลยครับไล่ โอเคครับเก็บแต้มเรื่อยๆครับก่อนที่จะแสงหมดนะครับผมปะ นั่นไง ติดแล้วครับ ไม่ต้องรอให้ <laughs> ไม่ต้องรอดีเลยครับ กัดและวัดเลยนะครับผม อีกหนึ่งแต้มเก็บครับเก็บ กัดแล้วครับ หลุด โอ้โห โดนไม่ โดนเต็มๆอยู่นะครับ โอ้โห โอ้โหกัดครับกัด โอ้โห อยู่ไหม หลุดอีกแล้ว โอ้โหอยู่ครับอยู่ เรียกว่าหลุดครับ โอ้โห โอ้โหติดนิดเดียวนะครับ นี่ อีกหนึ่งแต้มครับ โหตอนเย็นตีลอดตะลิ่งนะครับ ได้สนุกเลยนะครับผม โอ้โห โดนแล้วครับ ตามมากัดนะครับ โอ้โห ไปสองทีนะครับโอ้โห1 2 3โอ้โห ใสงามๆเลยครับ โอ้โหไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับ ดู โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับ กบสกล แผงฤทธิ์แล้ว ปลามากัดตอนเย็นนะใกล้ค่ำแล้วเนี่ย โอ้โห เต็มกำครับ โอ้โห เก็บ เย็นนี้ก็6-7 แต้มแล้วนะครับเนี่ย ใส่ไว้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวจะพาไปทำอะไรก็รอติดตามนะครับกดติดตามรับชมไว้นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ทั้งวันได้ประมาณ10 กว่าตัวนะครับผม สวัสดีครับทุกคน นับดูครับ แต้มใหญ่ครับตัวนี้1 แต้มโอ้1 2 แต้ม 3 แต้มนับหมดนะครับ4 แต้ม 5 แต้ม 6 แต้ม หมดแล้วครับ6 แต้มครับ รวมกับตอนกลางวันอีกก็อีก8นะครับ เป็น14 แต้มครับวันนี้